สภาพความเป็นธรรมชาติสูงมากนะคะ แล้วก็
เทพเลยที่ตั้งใจมาตรงนี้ยังมีจำนวนน้อยมาก ที่ได้บริเวณวัดในการจัดตั้งตลาดมาจนกระทั่ง ปี 54 ท่านมานะวันนี้ก็มาด้วยก็ท่านนายกก็เลยเจ้าพ่อจุ้ย นะครับ ที่ท่านนายกแนะนำว่าอำเภอบ้าง อย่างพี่หมายเองก็ค้าขายไม้เก่าๆอยู่เฮ้ยมาทำกันมาทำตลาด จนทำหลังจากประมาณปี5 5 5 6เป็นจุดกลางแล้ว จะทำยังไง ของพิมลนะครับ สามารถไปวัดไซน้อยได้ทำตลาดที่ วัดไซน้อยก็ใช้ว่าตลาดน้ำ
ช่วงไหนที่คนเสาร์อาทิตย์เหรอคะที่คนจะ ขออะไรได้บ้าง
ขอทุกอย่างนะครับ
ขอได้ค่ะ
ครับแล้วก็ต้องเตือนนายกที่เราจะทำท่าเรือ เพื่อนั่ง
ใครจะรู้ภูมิหลังได้เท่ากับเพราะว่าเราก็เก่าอย่างดี งานค้างานอะไรอย่างเงี้ย เป็นของฝากของแห้งอะไรอย่างเงี้ย
เกียร์เก่งนะผมไม่ได้ผมน้องเพราะว่าตลาดนั้นแหละ
กล้วย มะม่วงของฝากกลับบ้านได้ง่ายกว่า ตลาดมันเงียบ
ไปเลย ไม่ต้องครับ
แล้วก็แวะซะหน่อยวุฒิไฟน้อย
ไปดิ
ไม่มา